พระธรรมอพยพบทที่ 36 เบซาเลลและโอโฮลีอับกับช่างฝีมือทุกคนที่พระยาเวห์ประทานสติปัญญาและทักษะให้รู้จักทำงานทุกอย่างในการสร้างสถานนมัสการ พวกเขาก็ทำตามทุกอย่างที่พระยาเวห์ทรงบัญชาไว้แล้ว โมเสสจึงเรียกเบซาเลลและโอโฮลีอับกับช่างฝีมือทุกคน ซึ่งพระยาเวห์ประทานสติปัญญาไว้ในใจของเขา คือทุกคนที่หัวใจของเขาเรียกร้องให้มาทำงาน พวกเขาได้รับเรื่องถวายทุกชิ้นจากโมเสส คือของถวายที่คนอิสราเอลนำมาถวายเพื่อสร้างสถานนมัสการ ประชาชนยังนำของมาถวายด้วยความสมัครใจอีกทุกเช้า ส่วนทุกคนที่มีสติปัญญาที่ได้ทำงานต่างๆ เพื่อสถานนมัสการนั้นมาถึง โดยต่างก็ผละจากงานของตน พวกเขาพากันมาเรียนโมเสสว่า ประชาชนนำของมาถวายมากเกินความต้องการที่จะใช้ในงานซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชาให้ทำ โมเสสจึงสั่งให้ประกาศไปทั่วค่ายว่า อย่าให้ชายหญิงนำของสำหรับสร้างสถานนมัสการมาถวายอีกเลย ดังนั้นประชาชนจึงไม่นำของมาถวายอีก เพราะของที่มีอยู่แล้วก็พอสำหรับงานทุกอย่างและยังมีเหลืออีก การสร้างพลับพลา ช่างฝีมือทุกคนในหมู่คนงานได้สร้างพลับพลาด้วยม่าน10 ผืนที่ทำจากผ้าป่านเนื้อดี และด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้ม และปักภาพเครูบซึ่งออกแบบไว้ที่ม่านนั้น ม่านผืนหนึ่งให้ยาว 12 เมตร กว้าง 2 เมตร ม่านทุกผืนให้มีขนาดเท่ากัน ม่าน5 ผืนเขาทำให้เกี่ยวติดกัน และอีก5 ผืนนั้นก็ให้เกี่ยวติดกันด้วย เขาทำหูม่านด้วยด้ายสีฟ้าติดไว้ตามขอบม่านด้านนอกสุดทั้งชุดที่1และชุดที่2 ม่านผืนหนึ่งเขาทำหู50 หู และตามขอบม่านชุดที่2เขาก็ทำหู50 หูให้ตรงกัน และเขาทำขอทองคำ50 ขอ และใช้มันเกี่ยวม่านให้เป็นพลับพลาเดียวกัน เขาทำม่านอีก11 ผืนด้วยขนแพะสำหรับเป็นเต็นท์คลุมพลับพลา ม่านผืนหนึ่งยาว13 เมตร กว้าง2 เมตร ทั้ง11 ผืนมีขนาดเท่ากัน เขาเกี่ยวม่าน5 ผืนให้ติดกัน ส่วนม่านอีก6 ผืนก็เกี่ยวติดกันแยกไว้ต่างหาก และเขาทำหูม่าน50 หูติดกับขอบม่านด้านนอกสุดทั้งชุดที่1และชุดที่2 เขาทำขอทองสำริด50 ขอ เกี่ยวขอเข้าที่หูม่านให้ติดกันเป็นเต็นท์หลังเดียว เขาทำผ้าคลุมเต็นท์ด้วยหนังแกะตัวผู้ย้อมสีแดงชั้นหนึ่ง และคลุมทับด้วยหนังอย่างดีอีกชั้นหนึ่ง เขาทำกรอบไม้สำหรับพลับพลาจากไม้กระถินเทศที่ตั้งตรง กรอบไม้นั้นยาวแผ่นละ 4 เมตร กว้าง 66 เซนติเมตร กรอบไม้แต่ละอันมี2เดือย เพื่อให้ยึดติดกัน เขาได้ทำกรอบไม้ทุกอันของพลับพลาอย่างนี้ เขาทำกรอบไม้สำหรับพลับพลาดังนี้ ด้านใต้ เขาทำ20 อัน เขาทำฐานสำหรับรองรับเดือยด้วยเงินจำนวน 40 ฐาน สำหรับกรอบไม้ 20 อัน ใต้กรอบไม้อันหนึ่ง มีฐานรองรับเดือย2ฐาน สำหรับสวมเดือย2อัน ด้านที่สองของพลับพลาข้างทิศเหนือนั้น เขาทำกรอบไม้ 20 อัน เขาทำฐานเงินรองรับเดือย 40 ฐาน ใต้กรอบไม้แต่ละอันมีฐานรองรับเดือย2ฐาน ส่วนด้านหลังของพลับพลาทางทิศตะวันตก เขาทำกรอบไม้6อัน เขาทำกรอบไม้อีก2อันสำหรับมุมพลับพลาด้านหลัง ข้างล่างของกรอบไม้ให้จับเป็นคู่คู่ โดยข้างบนยอดติดกันที่ห่วงแรก เขาทำอย่างนี้ทำให้เกิดมุม2มุม คือรวมเป็นกรอบไม้8อันด้วยกัน พร้อมกับฐานเงิน16ฐาน ใต้กรอบไม้แต่ละอันมีฐานรองรับเดือย2ฐาน เขาทำกลอนด้วยไม้กระถินเทศ5อันสำหรับกรอบไม้ฝาพลับพลาด้านหนึ่ง และกลอนอีก5อันสำหรับกรอบไม้ฝาพลับพลาอีกด้านหนึ่ง และสุดท้ายกลอนอีก5อันสำหรับกรอบไม้ฝาพลับพลาด้านหลัง คือด้านตะวันตก เขาทำกลอนตัวกลางให้ร้อยตอนกลางของกรอบไม้สำหรับขัดฝาตั้งแต่ปลายหนึ่งไปจดอีกปลายหนึ่ง เขาหุ้มกรอบไม้เหล่านั้นด้วยทองคำและทำห่วงทองคำสำหรับร้อยกลอน และกลอนนั้นเขาหุ้มด้วยทองคำเช่นกัน เขาทำม่านผืนหนึ่งด้วยด้ายสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม และด้วยผ้าป่านเนื้อดี เขาปักภาพเครูบอย่างชำนาญที่ม่านนั้น เขาทำเสาไม้กระถินเทศ4เสา หุ้มด้วยทองคำ ขอติดเสานั้นก็เป็นทองคำ เขาหล่อฐานเงิน4ฐานสำหรับรองรับเสา และเขาทำม่านบังตาสำหรับประตูเต็นท์นั้น ด้วยด้ายสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม และผ้าป่านเนื้อดี ตกแต่งด้วยงานปัก และเขาทำเสา5ต้น พร้อมด้วยขอเกี่ยวม่านนั้น ส่วนหัวเสาและราวยึดเสานั้น หุ้มด้วยทองคำ แต่ฐานทั้ง5สำหรับรองรับเสานั้นทำด้วยทองสำริด